ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ANURUK RIDER เหมือนเดิมนะฮะก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ผม หยุดทำงานช่วงโควิดวันเว้นวัน นะเข้าเดือนที่หกก็ ลอง กลับมาวิ่ง Grab นะฮะเพราะว่าช่วง สองเดือนที่ผ่านมาก็วิ่ง สิบเอ็ด สิบสอง Delivery ก็ดูแล้วงานก็ เริ่มลดลง ทุกทีนะฮะก็ ลองหันมาวิ่ง Grab ดูว่า วันนี้ผมออกจากบ้านมาประมาณเก้าโมงกว่านะตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็มานั่งรองานอยู่แถว สีลม สาทรนะฮะ ก็ดูที่ว่า ผมจะได้งานสักกี่ตัวก็มีเครดิตอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะฮะลองเติมไป แปดร้อยเมื่อเช้านะฮะเดี๋ยว ลองมาดูว่า ผม มาวิ่ง Grab แล้วจะได้งานสักกี่ตัวแล้วก็ จะเหมาะกับ ตัวผมเองไหมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่วิ่งหลายๆแอปแบบผมหรือว่า หารายได้เสริมนะฮะก็ เราก็อย่าไปท้อแท้กับชีวิตนะฮะสิ่งไหนที่มันเป็นรายได้เสริมก็ พยายาม หาแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับว่า ทุกวันนี้ ตัวเราต้องการอะไรกันแน่นะฮะต้องการที่จะ มี รายได้ที่มันมั่นคงเหมือนกับพนักงานบริษัทไหมเพราะว่าผมก็ทำงานประจำนะฮะแต่ว่าก็เจอโควิดไปก็จะโดนทำงานวันเว้นวัน อยู่นะฮะก็พยายามมองหา รายได้เสริมที่มันทำให้ครอบครัว ของเราได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นหรือไม่ ขาดเงินใช้ใน วันหนึ่งวันหนึ่งนะฮะก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็ เดี๋ยวยังไงเราลองมาดูว่าวันนี้ผมจะวิ่งงานของ Grab ได้สักกี่ตัวนะครับ ก็ เมื่อกี้นะก็มีน้องลาล่าคนหนึ่งนะฮะมานั่งข้างๆผมก็ ก็มาวิ่งได้ไม่กี่วันนะฮะสามสี่วันเขาก็บอกว่า ก็ยังไม่รู้ว่าแถวนี้มีงานมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ผลสุดท้าย หนึ่งตัวเมื่อกี้น้องเขาได้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า Grab ของเราจะมีงานไหมนะครับ ครับก็สวัสดีครั้งก็ ตอนนี้ผมได้ออเดอร์ตัวแรกนะที่ซันไลท์นะที่ ถนนสีลมปากซอยสีลมซอยสี่ตอนนี้เดี๋ยว นั่งรอออเดอร์แรกนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเตรียมนำไปส่งให้กับลูกค้าที่ แถว ฝั่งธนนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่า หลังจากผมได้งานตัวแรกแล้วผมจะได้งานตัวที่สอง ตอนกี่โมงตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะฮะตัวแรกก็นั่งรอมาสองชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกัน ครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ห้าโมงกว่านะฮะเกือบหกโมงแล้วก็ อย่างที่บอกนะเมื่อ วันนี้ผม งานแรกได้ที่สีลมนะฮะแล้วก็ งานตัวที่สองและตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ผมได้ไป สนามบินสุวรรณภูมินะก็ ราคาที่ได้ก็ประมาณ สามร้อยแปดบาทนะก็สรุปแล้ววันนี้นะผม วิ่งงานได้สามตัวนะแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะฮะก็ยอดก็ประมาณสี่ร้อยสิบห้าบาท ก็อย่างน้อยก็เป็นรายได้เสริมให้กับ ทางครอบครัวได้นะฮะก็ไม่ได้ถือว่า ลำบากมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็ อยากจะบอกน้องๆถ้างานน้อยนะแต่ว่า เราก็ต้องสู้ต่อกันต่อไปนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ ANURUK RIDER ด้วยนะก็ ขอฝาก ช่อง ANURUK RIDER ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ